ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลด mod Roblox นะครับ ใครที่มี Roblox อยู่นั้นนะครับ ให้ลบตัว Roblox ออกเลยนะครับ เราก็จะมาโหลดใหม่ ให้เราพิมพ์ดังนี้นะครับ อ๋อเน็ตหาย อ๋อ ไม่ได้เปิดดูเน็ต โอ้ยเน็ตไกล โอ้ยจริงครับเน็ตไกลหน่อย เดี๋ยว มาเอาใหม่กันนะ หาไกลต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกัน ตัวพิมพ์เล็ก M O D W W ไม่ใช่ E W นี่ครับ มันจะเป็นเกมและโปรแกรม
บ่ฮอด
มอด
เต้งแต่เล็กเต็กลุงหมายมาขี่เรือมา
นะครับ เสียงรบกวนอีกแล้ว
เฮ้ย
โอเคเราก็จะกดตรงนี้นะครับ
หนึ่งแค่ จะไม่ดีจะไม่ดีแต่ไม่ได้รู้โดย
กดตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับ เราก็ต้องรอให้มัน
มัน แล้วเว้ย
จาก 5 วินะครับ เราจากนั้นก็กดโหลดครับ
มดแดงไหนอะนะมันขึ้นอีกแล้วนะ
เราก็ต้อง
ไหนรัง
รอจนโหลดเสร็จนะครับ
แก อุ้ยมีแต่น้ำเหงือก
ถ้าโหลดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเหมือนอันนี้ อันนี้จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดทั่วไปนะถ้าเกิดโหลดเสร็จแล้ว
รังไหนรังมึงไหนรังมึงอ่ะ
ให้เรากดติดตั้ง มันจะขึ้นว่า
ไหนรังมันเลย
ไม่ทราบ กดติดตั้งอีกครั้ง
อ๋อรังมึง
จะติดตั้ง Roblox
รังหัวรังหัว
โปรแกรม
รังหัว
กดนะครับ รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จ โอ้เน็ตเน็ตเน็ตโหลดเสร็จเน็ตเน็ต
ไปบ้านนะ
เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเลยนะครับ ถ้าอยากเล่น
ใช่ มันไม่โชว์รังเลย
จากนั้นตัวเกม Roblox เราก็จะได้นะครับ Roblox Mod ของเรา
ฉันเล่นใช้งานนี้เลย
พอเราได้มาแล้วครับ มันจะขึ้นคำแสดงให้เราแบบ
มันไม่โดนมันไม่ควรโดน
แสดงผลบนแอปพลิเคชันให้เราเลื่อนหา
ดูรังมัน
Roblox นะครับ
จะพิมพ์กิ่งต้นไม้ข้างบน
Roblox ของเรา
มัน
กดติ๊กขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดออกเลยนะครับเราจะเข้า Roblox ได้แล้วนะครับ
แต่ฉันไม่รู้ว่ารัง มีมดลงมา ที่เป็นสงครามมดใช่ไหม
นะครับมันจะขึ้น นี่ครับตรงนี้ครับ
จำได้มดเป็นร้อยเลยเนาะมาเป็นฝูงเลยเนาะ
ขึ้น mod ขึ้นมานะครับ
เออฉันเรียกงานพูดอะ
ได้ mod แล้ว เราก็มาสมัครรหัสกันก่อนเลยนะ
นี่นาไป อาบน้ำก่อนเนาะเราไปล้างน้ำก่อนเลยแล้วจะบอกน้ำ
เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อน